สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่
เพราะว่า
ชาแนล นะคะ
มันไม่ใช่ตำรวจ อ้าว
บ้านก็มีนะลุง
มาแล้วคนบ้านเดียวกันด้วย
ตำรวจบ้านก็มี
โอ้
ตำรวจสะเทือนหนึ่งตำรวจ
เรียกตำรวจนะแต่ละหมู่บ้าน
ข้างหน้าไม่ติดไฟบ่
อ๋อติดอยู่ครับลุงเดี๋ยวพี่ต้องเป็นนั่นอีกทีเดินสายไปแล้วครับ
ไม่ได้ติดฝ้านะ
อ๋อไม่ติดครับลุงติดแค่เฉพาะในห้องนี้ครับ
โอ้ห้องนี้ก็อยู่ได้หลายคนนะเนี่ย
นะเขาอยู่สองคน
ไม่เขาอยู่สองคนแต่เราแต่เรายืนเยอะ
รับน้ำหนักได้หลายโลมาก
เออน้ำหนักเกินเกินห้าร้อยห้าร้อยแล้วเนี่ย
อยู่ได้หลายคน
อ่ะ
ใครมีความเสี่ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงนี่ไง
ร้อยหกร้อย
นี่ไง
โอ้นี่เด็ก
ร้อย
เนี่ย
คนเดียวนี้เท่าไหร่นะ
ลุงคนเดียวเนี่ย
ร้อยกว่าโล
เนี่ย
เย่น้องค่ะ นี่แสดงว่าบ้านนะทำแบบนี้
ทางนี้ด้วยรวมพันกันแล้วอยู่นี่เนี่ย
อ่าตูมตามก็อยู่ได้นะเออ
ไม่ไม่ ตูมตามต้องเอา
แน่น
ผักเหล็กทีกว่านี้สักสามสิบเซน
เออเออ
อืมอันนี้สี่สิบแต่สี่สิบก็โอเคนะก็อยู่กันสองคน
ตรงนี้เหลือที่อยู่
เผื่อมันแรง
ตรงนี้หนากว่าช่วงห้องน้ำสบาย
<laughs> น้องมันสิให้
โยกดูโยกดูเอา
วงกบสีขาวน่าจะมาตกแล้ว
ชอบ ข้างใน
แต่ว่าเป็นวงไอ้วงกบมันเป็นอย่างนี้บางทีที่ว่ามันจะนั่น
มันทำได้
ครับ
ถ้าพี่เก็บเงินไว้ในบ้านจะยี่สิบล้านเนี่ยนะโอ้
เอาไว้ไหน
เอาไว้ในบ้านยี่สิบล้านแค่นี้เอาไม่อยู่
ตรงนี้
ถ้าไม่ใช่ไม้เอาไม่อยู่
อ๋อพี่ชัยก็
ถึง
เห็นไหมที่เป็นข่าว
ซื้อวงกบนะนะ
เอาเขา เขาเอาไว้ตั้งไหนตายเนี่ย ฝาผนังอย่างเงี้ย พอถึงเวลาก็ทุบ
มันไม่เยอะ มันแข็งใช่ไหม มันทำง่ายประกอบง่ายมันไม่แข็งแรง
คือความแข็งแรงมันก็ไม่เหมือนเหมือนไอ้นี่หรอกไม่เหมือนบ้าน
มันไม่เหมือนบ้าน
อืมเหมือน
ปูนอ่ะ
ความแข็งแรง
บางปูนนั่นอย่างนั้น
มันไม่ไม่เหมือนบ้านปูนนะคะความแข็งแรงแต่ว่าพอได้
บ้านปูนไม่ได้
กั้นลมกั้นไอ้นี่ได้อยู่
กันลมกันฝน
อืม
อันนี้ต้องตั้งตั้งบ่เนี่ย
ครับผม
นั่นอะไรแตกอ่ะ
หัวลวด
เหยียบลวด
อ่ะครบยังไป
เออ
ออกแล้ว
ลบยังแปดนาที
แม่มาต่อยกี่นาที
มาทีหลังแม่เนาะ
ได้กี่นาที
เดี๋ยว
อีกสอง
อีสอง
ตรงนี้ลุงลุงจะออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคนที่เพิ่งมาเรา
อีสานแล้วกลับมาไปวังเยี่ยม
นี่ก็
คนที่คนที่เพิ่งมายังไม่ถึงเลย
ฐานะตั้ม
ลุงจะไปนู่นเลยไหมฮะหรือกลับมาที่นี่ก่อน
นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้
เอาขอ
ไป
ด้วย
ต้องไปรับ
วังเยี่ยม
ขอคนละหนึ่งไล
เขานะ
นะไปไหน
ค์นะครับ
ไปรับเขา
กลับที่นี่ก่อนใช่ไหมครับ
เอาป้ามาแล้วครับ ป้ามาแล้ว
โอ้ป้าแตนก็มานะคะทีนี้นะคะ
อ่า
ที่อะไรทำให้ตา
ป้ามา
ป้ามาบอก
ลูก
ไม่
ป้าแตนมา
ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้า
ค่ะ
โอ
ที่อะไรทำให้ตาลูก
้ป้ามา
มาเล่นหลักก่อน
อ่ะป้ามาฮะป้ามา
ให้
ผัวฉันหายโอ้
มาถึง
มาตามหาผัว
ป้ามาตามหาผม
มาตามหาผัวนี่เอง
มามาตาม
มาหลายชั่วโมง
เออป้ามาตามหาลุง
เราเดินตามหาลุงแล้วนะคะ
หัว
อ่ะลงอีก
นี่มีอันหนึ่งครับ มีสองอัน ถ้าเกิด YouTube มีประมาณนี้ประมาณสิบอัน
ก็พอดีแหละ
ก็จะเอาสร้อยมาให้กัน
อยู่นี่หมดเลย
มาทดทดสอบน้ำหนักครับว่าบ้านรับน้ำหนักได้ขนาดไหน
กว่าเลย
ไม่ ป้าไม่ได้เจอลุงหลายวัน
เพราะว่ากับตุ้มตามบอกก็ดีอยู่นะ
ป้ารู้สายไฟ
ไฟไฟด้วยดิ
ตามสักสิบคน
มีไฟนะ
อ้าวสายไฟมีไฟ
ลุงวางแผนเอาไว้
มีไฟอยู่ลุง กัน
อันนี้เขาเดินสายแอร์เหรอพี่
อ่าพัดลมครับ
อ๋อเป็นพัดลม
จะพัดลมมาติดผนังเลย
อืมพัดลมติด จะติดแอร์ก็ได้นะนี่ที่จริง ต่อตัวนี้เลย
ได้ไหมอ่ะ อะไรอ่ะ ที่ที่จะพาเขาไปเที่ยวอ่ะ
อย่าพึ่ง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 
ป้าใจร้อน
ป้าอยากบอกข่าวดี
หมดเลย
เออ
ไม่อยู่วัยรุ่นใจร้อน
อยาก
ป้าอยากบอกข่าวดี
บ้านว่าง เนี่ย
แย้มแบบนี้น่าสงสัยอยากรู้จังเลย
โอ้
เมื่ออะไรอ่ะ
ไฟไฟ
แห้งไฟแห้ง
สว่างสว่างเลย
มันดีนะเพราะว่าดีที่มันยกพื้นสูงเพราะว่าตรงนี้น้ำมันจะ ทางตรงหนังน้ำมันไหลทางนี้อยู่แล้ว
ครับ
มันมันเป็นทางน้
นี่ยังไม่เข้าหน้าฝนเท่าไหร่นะใช่ไหม
ำเป็นทางน้ำเลยนะ
ขนาดนี้ถ้าหน้าฝนเนี่ยเป็นร่องเลยนะ แต่มันก็ดีขึ้นนะเพราะว่ามันมันสูงขึ้นแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะเอามาลงให้เต็ม เอาดินมาลงให้เต็ม
มันก็จะได้แบบเราทำร่องไปตรงต้นยางเนาะมันจะได้นั่น แล้วก็บ้านหลังใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
ป้าไปดูห้องน้ำดิฝีมือช่างพง
ลุงไปดูห้องน้ำยัง
ฝีมือช่าง
อ๋อ พื้นยังไม่แห้งอีก
ก็เห็นห้องน้ำในคลิปพี่เอกบอกว่าไม่ไม่ไม่ต้องมานะมันยังไม่แห้ง เพิ่งมาดูเมื่อกี้เองเพิ่งดูมา
คลิปไปนี้ไปดูนะ
ประทับ
กดไลค์กดแชร์
ประทับตาไปแล้ว
เป็นมากค่ะมาตามหาสามีค่ะ
ครบแปดแล้วครบแปดแล้วลุงครบแปดแล้ว
นะคะป้าแตนมาตามหาสามีนะคะ
ไปยังไม่ครบ
ยินดีกับพี่ชัยด้วยนะคะที่บ้านที่ จะได้อยู่อบอุ่น นี่เนาะ
ครับ
อยู่ยังไงให้มีความสุขก็อยู่อย่างนั้นแหละค่ะทุกคน
เข้ามาแล้วอุ่น
เอาลุงจะขโมยของเขาเหรอนะ
เมื่อไหร่
เห็นไหมหน้าหนาวอ่ะมันจะอุ่นนะ แล้วแล้วเวลาหน้าร้อนมันจะเย็น ถ้าใช้แผ่นผนังเบาอ่ะ ในห้องหนูก็เป็นนะ เพราะว่าห้องหนูก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
ไม่มีใครกล้าเลย
แต่ตอนตอนหน้าร้อนๆอ่ะจะเย็นรู้สึกเย็น แต่ว่าถ้าเราหนาวๆอ่ะมันจะอากาศมันจะจะอบอุ่น
ตู้ built-in เนี่ย
แต่ความแข็งแรงมันไม่ค่อยได้หรอกมันมันไม่เหมือนปูน
เลยไม่เข้าไป
เลยไม่เสร็จเราเลยไม่เสร็จ เอาไปให้ใช้เสร็จก่อนเพราะว่าเดี๋ยวฝนมาแล้ว
กำลังว่าจะออก
อยู่สะดวกสะดวก
สวัสดีค่ะห้าคน
นะคะ
ช่างช่างขายแล้วช่างหมด
มาตามสารมีนะคะ คือ
แต่แต่อันนี้พูดถึงว่าเวลา พูดมันมันไม่ได้ยินเสียงจากข้างนอกเลย
มันเก็บเสียงด้วยนะพี่มันดีนะ
มันเก็บเสียง
เก็บเสียง
แล้วมันเราก็ไม่ได้ยินเสียงจากข้างนอกด้วยอืมไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเข้ามารบกวน
นี่หลายคนไม่ได้นะ ขนาดเดินยังสั่นแล้วเนี่ย
เห็นไหมถ้าถ้าไม่มีถ้าเรียกเฉยๆนะหนูจะไม่ค่อยได้ยิน แต่ถ้าเคาะนะเออถึงได้ยิน
พูดถึงว่า
<laughs>
พูดถึงว่าช่างตั้มเขาออกแบบได้ดีมากเลยเนาะ
อ่า
มันแบบเก็บเสียงได้ดีมากเลย
เก็บเสียง
นี่ขนาดเขาคุยอยู่ข้างนอกเรายังไม่ค่อยได้ยินเลย
ใช่
นี่ขนาดเปิดประตูไว้นะคะ
เวลาถ้าจะไลฟ์สดในห้องเนี่ย อ่า คนข้างนอกก็ไม่ได้ยินเรา
ค่ะ
คนเราก็ไม่ได้ยินคนข้างนอกมันมัน
ใช่เพราะว่าเวลาพูดนี้มันเหมือนแบบสะท้อนอยู่ในนี้เนาะเหมือนกังวาน
ใช่ คือคือตั้มเขาแบบเขาเขาก็ไปศึกษาใน YouTube นี่แหละว่า
อืม
ห้องแบบผนังเบาอะไรยังไงแบบไหนอะไรในข้อดีข้อเสียของแต่ละแต่ละแบบเนาะ
ค่ะ
อ่าเขาก็เอามาปรับใช้นะเขาแบบเขาเขาเป็นคนที่แบบมีมีการปรับปรับใช้แต่ละอย่างแต่ละอย่างนะคือความคิดเขาสร้างสรรค์อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันนี้ขอชมช่างตั้มนะคะ อ่า ก็แล้วมันจะมีอีกอีก
เป็นผนังเบานะคะคุณสุพรนะคะ
อีกอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีแบบผนังปิงปอง
นี่นี่ เอฟ ซี ถามว่าคุณพอลลี่กำแพงเป็นแบบไหนถึงเก็บเสียงได้
อ๋อ เป็นผนังเบาค่ะเขาเรียกผนังเบานะคะ
อื ม
อ่า
น่าจะประหยัดเงินด้วยเนาะประหยัดค่าใช้จ่าย
ประหยัดกว่าประหยัดกว่าก่ออิฐด้วยเพราะว่าตัวนี้คือเรามาเอาแผ่นเสียบเสียบเนาะ
อืม
แต่ถ้าก่อปูนอ่ะ
สร้างเสร็จเร็วด้วยเนาะ
แต่เราต้องต้องก่อเราต้องฉาบอะไรอย่างเงี้ย มันก็หลายขั้นตอน
รอแห้งอันอันนี้ถ้าถ้ามันเป็นแบบแบบบ้านที่เราอยู่อาศัยจริงๆโดยที่ว่ามันไม่ใช่คล้ายบ้านนอกดาวน์เนี่ยมันสามารถทำได้ไหมคุณพอลลี่
นะ ได้ค่ะ
อ๋อ
ได้
นี่นะคะ เอฟ ซี ความรู้ใหม่นะคะเนาะ
ทำได้ทำได้ทำได้หมดเนี่ยอ่าเราจะเอาเป็นพื้นปูนแล้วฝาเป็นไอ้ผนังเบานี้ก็ได้นะคะ
อ๋อ
แต่ในเรื่องของของความแข็งแรงมันจะไม่สู้ปูนเนาะ มันจะก็จะเป็นแผ่นแบบแผ่นแบบนี้
จ้ะจ้ะ ค่ะค่ะอื
นะคะ ค่ะ
ม
แล้วแล้วไอ้ตัวแผ่นเนี้ยมันก็มีขนาดให้เลือก
ค่ะ
เราจะเอาเอ่อกี่มิลความหนา
หนาความหนา
ความหนาความบางอ่ะนะคะ ถ้าเราเอาหนามันก็จะเหมือนเหมือนปูนเลยอ่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าราคามันก็จะแพงขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ พอลลี่ ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ